大家好，今天铁星龙来了。今天老师来教六年级อ่าวันนี้เราซื้อก็กลับมาสอนวิชาภาษาจีนระดับชั้นป .หก นะครับอ่านักเรียนเปิดหนังสือนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับ เราทบทวนเรื่อง หนึ่ง พยัญชนะ สอง สระใช่ไหมครับ วันนี้นะครับเราซื้อจะเข้าสู่บทบทบทเรียนเลยนะครับทีนี้อ่าเราซื้อนะครับจะจดอ่าเราซื้อจะสอนไปเลยนะครับ แต่ละแต่ละบทอ่าในในบทบทที่หนึ่งเนี้ยนะครับอ่าเราซื้อจะสอนไปเลย ถ้านักเรียนตามตรงไหนไม่ทันนะครับ คุณครูเชื่อว่านักเรียนอ่ะอ่านพินอินกันเป็นแล้วเนาะอ่าเราซื้อก็จะสอนแบบไปไวเลยนะครับ อันนี้ครูก็จะสอนเนื้อหาหลักๆของเนื้อหา หนังสืออ่าบทที่หนึ่งนะครับ อ่าเราซื้อเชื่อว่านักเรียนอ่านได้ แล้วเดี๋ยว ท้ายชั่วโมงมาดูกันนะครับ ว่าแบบฝึกหัดในบทนี้เราซื้อจะให้นักเรียนทำอะไรกัน อ่าดูนะครับ เดิมทีนะครับอ่านักเรียนดูเนี่ยมันจะมีตัวหนังสือภาษาจีนใช่ไหมนักเรียนจะยังสัมอ่าถ้านักเรียนไม่เคยเรียนมาก่อนเนี่ยนักเรียนจะอ่านไม่ออก ดังนั้นนักเรียนก็ต้องไปดูที่พินอินนะครับว่าแต่ละตัวนะครับอ่านว่าอะไรอ่าเห็นไหมนักเรียนต้องดูเนาะก็จะต้องดูส่วนของพยัญชนะกับสระแล้วก็วรรณยุกต์เนาะอ่านักเรียนก็ลองดูนะครับอ่าแต่ในกรณีนี้เนี่ยเราซื้อจะสอนเป็นบทความไปเลยนะครับ นักเรียนก็ตามตรงไหนไม่ทันนักเรียนลองสังเกตที่พินอินนะครับ คุณครูเชื่อว่านักเรียนสามารถทำได้ โดยการอ่านจากสะกดก็ได้ หรือว่านักเรียนจะอ่านจากการคาดเดาก็ได้ ซึ่งเทอมที่แล้วเราซื้อสอนไปแล้วซื้อสอนเรื่องพินอินครบถ้วนไปแล้วนะครับ นักเรียนไม่ได้ก็นักเรียนต้องทบทวนใหม่ๆนะบ่อยๆนะครับ อ่ะไปเลยนะครับ อ่านว่าตัวหนังสือสีเหลืองเนี่ยเนาะก็คือตัวอักษรภาษาจีนนะ จินเทียน จินเทียน เทียนชี่ เทียนชี่ เจินเมยยัง เจินเมยยังอ่าถ้าถ้าคุณครูนะครับยังอ่านคำเดิม แสดงว่าตัวหนังสือเนี่ยก็คือตัวหนังสือตัวเดิม เราซื้อยังไม่ได้เพิ่มเติมตัวไหนเข้ามา แต่ถ้าการอ่านนั้นเปลี่ยนไปแสดงว่าตัวอักษรก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยนะครับอ่าหวังว่านักเรียนจะเข้าใจเนาะ จินเทียนนะ จินเทียน เราซื้อชี้ตัวตัวหนังสือนะ แต่นักเรียนจะดูที่ตัวไหนตัวสะกดก็แล้วแต่นักเรียนนะครับ จินเทียน เทียนชี่ เทียนชี่รวมเป็น จินเทียนเทียนชี่ จินเทียนเทียนชี่ เจินเมยยัง เจินเมยยังรวมกันเป็นทั้งประโยคยาวๆ จินเทียนเทียนชี่เจินเมยยัง จินเทียนเทียนชี่เจินเมยยังโอเคเนาะ จินเทียนนะครับแปลว่าวันนี้เทียนชี่แปลว่าอากาศ เจินเมยยังเป็นประโยคคำถามก็คือเป็นอย่างไรหรืออย่างไรนั่นเองรวมกันเป็นจินเทียนเทียนชี่เจินเมยยัง ตามข้างล่างครับ วันนี้อากาศเป็นอย่างไรอ่านี่คือบทที่หนึ่งนะครับจินเทียนเทียนชี่เจินเมยยังโอเคนะครับ ต่อไปดูนะครับ แต่ละภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของสภาพอากาศนี่นะครับ มีผีเสื้อมีอ่ามีอะไรครับ พระอาทิตย์ ดังนั้นนี่คือสภาพอากาศที่สดใสแจ่มใสนั่นเอง อ่านว่าเราซื้อชี้ที่ตัวหนังสือเนาะ นักเรียนจะดูที่ตัวพินอินก็แล้วแต่นักเรียนนะครับ เราซื้อจะอ่านได้ว่า ชิงเทียน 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 ก็คืออ่าท้องฟ้าแจ่มใสนั่นเอง ต่อไป ซื้ออ่านได้ว่านี่นะภาพนี้เนาะ กำลังเก็บผ้าเลย เพราะก้อนเมฆกำลังฝนจะเริ่มจะตกแล้ว ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนั่นเอง อิงเทียน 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 อ่า อิงเทียน อ่านักเรียนก็ลองดูที่ตัวสะกดนะว่าถูกไหม อิงเทียน ต่อไป โอ้โห ต้นไม้นี่ถึงกับพัดไปด้านนี้เลย แสดงว่ามีอะไรครับ มีลมนั่นเอง แสดงว่าลมมันทำไม ลมแรงนั่นเอง กัวเฟิง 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 อ่ะ รวมกันสามคำเนาะ ชิงเทียน นักเรียนดูภาพเองนะครับว่าแปลว่าอะไรนะ เพราะว่าจะได้เพิ่มทักษะการดูนะครับ การสัมผัสนะครับ ชิงเทียน ชิงเทียน อิงเทียน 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 กัวเฟิง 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 เซี่ยหวี่ เซี่ยหวี่อ่าแสดงว่าทำไมครับ เซี่ยหวี่หมายถึง ดูจากรูป อ่า ผู้หญิงคนหนึ่งกางร่มแสดงว่าเซี่ยหวี่หมายถึง ฝนตกนั่นเอง อ่านว่าเซี่ยหวี่นักเรียนลองสะกดพินอินดูเนาะ อ่า เซี่ยหวี่ เซี่ยหวี่แปลว่าฝนตกนั่นเอง อ่า นี่ครับ ภาพนี้นะครับ ไม่ได้บอกว่าอากาศสดใสเนาะ แต่บ่งบอกว่าไอ้ของชิ้นนี้เราเรียกว่าอะไรนักเรียนมีเจ็ดสี ก็คือสายรุ้ง อ่านว่าไฉหง อ่านักเรียนลองดูที่พินอินดูเนาะไฉหง ออกเสียงตามเราซื้อไหมไฉหง ไฉหง ไฉหง อ่า และคำสุดท้ายครับ อ่านักเรียนลองสะกดด้วยตัวเองดูก่อนเนาะ เราซื้อจะให้เวลาในคลิปนี้นะครับ ประมาณสักห้าวิ อ่า ดูที่นักเรียนสะกดได้ไหม อ่า แสดงว่าอันนี้นะครับ เห็นไหมมีเมฆหลายก้อน แสดงว่าทำไมเมฆมากนั่นเอง อ่า อ่านว่าอะไรนักเรียนลองสังเกตดู เฉลย ดูดิว่านักเรียนจะอ่านตามเราซื้อถูกเหมือนที่เราซื้ออ่านไหม ตัวหวิน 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 อ่า ใครอ่านได้ใกล้เคียงบ้าง ตัวหวิน ตัวหวิน เอาใหม่เนาะ เซี่ยหวี เซี่ยหวี นักเรียนดูที่ภาพเองนะ เซี่ยหวี เซี่ยหวี ไฉหง ไฉหง ตัวหวิน ตัวหวิน เริ่มใหม่เนาะชิงเทียน ชิงเทียน ชิงเทียน อิงเทียน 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 กัวเฟิง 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 เซี่ยหวี เซี่ยหวี ไฉหง ไฉหง ตัวหวิน ตัวหวิน อ่า นักเรียน ถ้านักเรียนลองดูเนาะว่าทั้งหนังสือเล่มอ่าหน้านี้หน้าที่เจ็ดเนี่ยเนาะอ่าการอ่านนะครับ ก็ถ้านักเรียนมาถึงเนี้ยนักเรียนจะอ่านตัวสีแดงไม่ได้ เห็นไหมที่เราซื้ออ่านเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับ การรู้สึกการคาดเดาในการอ่านพินอินเนาะมันก็ไม่ยาก นักเรียนต้องฝึกบ่อยๆแล้วนักเรียนจะทำได้อ่าโอเคเนาะหน้านี้ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยนักเรียนก็ย้อนกลับเวลาต่างๆไปดูได้นะครับ อ่าเนื้อเรื่องก็จะบอกว่าจินเทียนเทียนชี่เจินเมอยัง จินเทียนเทียนชี่เจินเมอยังรวมกันเป็นจินเทียนแปลว่าวันนี้เทียนชี่แปลว่าอากาศจินเทียนเทียนชี่วันนี้อากาศเจินเมอยังเจินเมอยังหมายถึงประโยคคำถามแปลว่าเป็นอย่างไรก็เป็นจินเทียนเทียนชี่เจินเมอยังวันนี้อากาศเป็นอย่างไรก็จะมีคำดังนี้ชิงเทียน ท้องฟ้าสดใส อิงเทียนครึ้มฟ้าครึ้มฝน กัวเฟิงมีลมแรง เซี่ยหวีฝนตก ไฉหงลุงกินน้ำ ตัวหวิน มีเมฆมากโอเคนะนักเรียนอ่ะต่อไปเปิดไปที่หน้าต่อไปเนาะ ก็ภาพแรกนะครับจะมีคนสองคนกำลัง อ่ะคุยกันอยู่นั่นเองดูครับว่าเขาคุยอะไรกันคนคนนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะอ่านนักเรียนลองดูที่พินอินนะนักเรียนอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาประมาณนึงอ่ะให้นักเรียนลองอ่านด้วยพินอินดูถ้าอ่านตัวสีดำเนี่ยคือตัวอักษรภาษาจีนที่เขาใช้สื่อสารนักเรียนจะอ่านนักเรียนจะไม่เข้าใจเลยนักเรียนอ่านไม่ได้นักเรียนก็ต้องไปอ่านที่อะไรครับ พินอินอ่านักเรียนลองดูคุณครูอ่านหรือว่านักเรียนจะหยุดเวลาก่อนก็ได้นะและนักเรียนลองอ่านด้วยตัวเองดูก่อนครับเออ ทั้งประโยคเลยเนาะแค่สองคนเนี่ยคุยกันดูสิ เนี่ยนักเรียนก็ลองคาดเดาพินอินดูนะว่าจะอ่านได้ว่าอย่างไรนักเรียนหยุดเวลาแล้วนักเรียนก็ลองฝึกอ่านดูก่อนแล้วค่อย นักเรียนคิดว่าเออประมาณนี้นะอ่ะตัวเองอ่านได้ประมาณนี้ก็ลองเปิดคลิปดูต่อเนาะว่า ใกล้เคียงกับเราซื้อไหมเออโอเคเนาะอ่ะหรือว่าซื้อจะให้เวลาประมาณสิบห้าวิก็แล้วกันนะครับ อ่าเฉลยเนาะ คนนี้นะครับเขาพูดว่าอ่าดูดินักเรียนสะกดพินอินได้เหมือนเราซื้อไหม จัวเทียนอ่าเนี่ยนะจัวเทียน เทียนชี่ เจินเมยั่งอ่าอีกครั้งเนาะ จัวเทียน เทียนชี่ เจินเมยั่ง รวมเป็นจัวเทียนเทียนชี่เจินเมยั่งอ่าโอเคเนาะใกล้เคียงกับเราซื้อไหมทีนี้นักเรียนจะจดคำอ่านเป็นภาษาไทยก็สุดแล้วแต่นักเรียนเนาะหรือใครจะไม่จดก็ไม่เป็นไรเพราะนักเรียนจะได้ฝึกพินอินไปในตัวนะเจอกี่ครั้งนักเรียนอ่านทุกครั้งรับรองว่ามันจะต้องพัฒนาอย่างแน่นอนดังนั้นนักเรียนจดคำแปลนะเดี๋ยวครูจะแปลให้ฟัง ดังนั้นจะมีแค่คำว่าจั่วเทียนเท่านั้นที่นักเรียนไม่เคยอ่านถูกไหมเพราะเทียนชี่เจินเมยั่งอ่าเทียนชี่เจินเมยั่งนักเรียนคุ้นๆมาคำนี้เคยเรียนที่ไหนมามะ เออโอ้โหเหมือนเนื้อเรื่องเลยแต่ไอเนื้อเรื่องเนี่ยมันบอกว่าจินเทียนใช่ไหมแต่เมื่อกี้เราอ่านได้ว่า จั่วเทียนอ่าต่อไปเทียนชี่เจินเมยั่งโอ้โหเหมือนกันเป๊ะเลยเห็นไหมเทียนชี่เจินเมยั่งใช่ป่ะ ใช่ไหมเทียนชี่เจินเมยั่งแสดงว่า ไอ้จั่วเทียนเนี่ยไม่ได้แปลว่าวันนี้เหมือนคำว่าจินเทียนแน่นอนใช่ป่ะ เนี่ยจินเทียนมันแปลว่าวันนี้เนี่ยเปลี่ยนแค่คำว่าจินเป็นจั่วเท่านั้นเองใช่ไม่ใช่นักเรียนลองดูเนาะเห็นไหมเนี่ยทั้งประโยคเหมือนเนื้อเรื่องเลยเหมือนหัวข้อเรื่องเลยเปลี่ยนคำว่าจินจากหัวข้อเรื่องมาเป็นจั่วอ่า ดังนั้นจั่วเทียนแปลว่า เมื่อวานอ่านักเรียนแปลออกไหม จั่วเทียนเทียนชี่เจินเหมยย่างเราซื้อบอกแล้วว่าจั่วเทียนแปลว่าเมื่อวานรวมกันทั้งประโยคแปลว่าอะไรครับนักเรียน อ่า อ่า นักเรียนลอง อ่าแปลได้ไหมแปลได้ไหมจั่วเทียนเราซื้อบอกแล้วว่าแปลว่าเมื่อวานใช่ไหมจั่วเทียนเทียนชี่เจินเหมยย่างก็แปลว่า เมื่อวานอากาศเพราะเทียนชี่แปลว่าอากาศเจินเหมยย่างเมื่อกี้เราซื้อแปลไปแล้วว่าเป็นอย่างไรดังนั้น คนคนนี้ถามคนคนนี้ว่าจั่วเทียนเทียนชี่เจินเหมยย่างเมื่อวานน่ะอากาศเป็นอย่างไรอ่านักเรียนก็หาพื้นที่จดนะเอาดินสอจดดีกว่านะครับนักเรียนอ่าใช้ดินสอจดหรือใช้ปากกาก็ได้แต่ว่าให้จดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะจั่วเทียนเทียนชี่เจินเหมยย่างเมื่อวานอากาศเป็นอย่างไรโอเคนะนักเรียน อ่าผู้หญิงคนนี้นะครับก็เลยตอบไปว่า จั่วเทียนเทียนชี่ เหินเห่าโอ้โห มาอีกแล้วจั่วเทียนเทียนชี่ เหินเห่าอ่านักเรียนดูมาอีกแล้วคำว่าจั่วเทียนก็เพราะคนคนนี้ถามว่าจั่วเทียนขึ้นต้นด้วยจั่วเทียนใช่ไหมก็จั่วเทียนแปลว่าเมื่อวานไง เทียนชี่แปลว่าอากาศคนคนนี้ก็เลยตอบไปว่า จั่วเทียนเทียนชี่เมื่อวานเนี่ยอากาศเป็นยังไงนักเรียนดูจากภาพเหินเห่าอ่าก็มาจากคำว่าหนีเห่าที่แปลว่าสวัสดีแสดงว่าเห่าที่มันต่อท้ายเนี่ยแสดงว่ามันดีมากนั่นเองเหินเห่าเราเรียนไปแล้วเมื่อตอนป สี่ ดังนั้นคนคนนี้ก็เลยตอบกับคนที่ถามว่า จั่วเทียนเทียนชี่เหินเห่าเมื่อวานอากาศมันดีมากนั่นเองโอเคเนาะนักเรียนก็ลองเขียนคำแปลดูนะคำอ่านมันมีพินอินอยู่แล้วจั่วเทียนเทียนชี่เหินเห่าเมื่อวานอากาศดีมากอ่า นักเรียนดูอ่าภาพต่อไปเนาะอ่านักเรียนดู คนคนนี้เป็นคนถามคนคนนี้เป็นคนตอบคนนี้ถามว่าอะไร อ่า นักเรียนลองอ่านพินอินดู โอ้โหง่ายมาก คุ้นคุ้นไหมเออคุ้นคุ้นไหม อ่าถ้าไม่คุ้นเราซื้อใบให้ ดูจากพินอินง่ายไหมเออ เออ เขาซื้อบอกแล้วคนนี้เป็นคนถามแล้วดูประโยคพินอินโอลองลองสะกดดู อ่ะเฉลยคนคนนี้ก็ถามว่า จินเทียนเทียนชี่เจินเมอยังอ่ะหอยเป็นไง จินเทียนเทียนชี่เจินเมอยัง วันนี้จินเทียนบอกแล้วว่าแปลว่าวันนี้เหมือนหัวข้อเรื่องเลยเทียนชี่แปลว่าอากาศเจินเมอยังแปลว่าอย่างไรตรงตัวเลยจินเทียนเทียนชี่เจินเมอยังนักเรียนสะกดได้ไหมคุ้นคุ้นไหมก็แปลว่าคือหัวบทมันนั่นแหละเออวันนี้อากาศเป็นอย่างไรจดคำแปลไว้เนาะ คนคนนี้ก็เลยตอบว่า อะไรบ้างนักเรียนดูนักเรียนลองสะกดคำดิเออคุ้นคุ้นไหม ลองสะกดคนคนนี้ตอบว่าอะไรมั่งอ่านักเรียนดูคนนี้บรรยายเนาะบรรยายว่าสภาพอากาศเป็นไงเออลองลองอ่านพินอินดูนักเรียน กดหยุดเวลาลองอ่านดูก่อนก็ได้ อ้าวเฉลยคนคนนี้ก็เลยตอบว่า จินเทียนทำไม คุณคุ้นไหมเนี่ยคุณคุ้นไหมคำที่เราเรียนไปเมื่อหน้าเจ็ดเนี่ย อ่า จินเทียนตัวหวินอ่าแล้วตัวหวินแปลว่าอะไรนักเรียน ตัวหวินแปลว่าอะไรตัวหวินแปลว่านี่ไง มีเมฆมากใช่ไหม แล้วคำสุดท้ายล่ะ กัวเฟิงก็แสดงว่าทำไมกัวเฟิงแปลว่าอะไรนักเรียน มีลมแรงนั่นเองคนคนนี้เลยตอบไปว่าจินเทียนตัวหวินกัวเฟิง วันนี้มีเมฆมากแล้วลมก็แรงนั่นเองอ่านักเรียนเขียนคำแปลได้นะวันนี้ มีเมฆมากแล้วลมก็แรงอ่าผ่านเนาะต่อไปนักเรียนลองลองอ่านภาพที่สามดูครับนักเรียน ดูเนาะนักเรียนเห็นปุ๊บนักเรียนอ่านไม่ได้นักเรียนลองดู ว่าสองคนนี้คุยอะไรกันนักเรียนก็ลองอ่านจากพินอินคาดเดาดู ฝึกบ่อย ฝึกบ่อยๆเนาะนักเรียนอ่ะยากไหมอืม กดหยุดเวลาลองอ่านด้วยตัวเองดูก่อนก็ได้นักเรียนดูว่าใกล้เคียงกับเราซื้อจะอ่านต่อไปนี้ไหม อืม เฉลย คนคนนี้เป็นแม่เนาะอาจจะถามลูก ถามว่า หมิงเทียน อ่านนี้นะ ถูกไหมนักเรียน หมิงเทียน อ่า มาอีกแล้ว เทียนชี่ อากาศเจินเมอย่าง เป็นอย่างไร รวมกันเป็น หมิงเทียน เทียนชี่ เจินเมอย่าง อีกครั้งเนาะ หมิงเทียน เทียนชี่ เจินเมอย่าง หมิงเทียน เทียนชี่ เจินเมอย่าง พรุ่งนี้อากาศเป็นอย่างอ่ะ หมิงเทียนเนาะ หมิงเทียนแปลว่าพรุ่งนี้ แม่ก็เลยถามลูกว่า หมิงเทียน เทียนชี่ เจินเมอย่าง พรุ่งนี้อากาศเป็นอย่างไร ลูกก็เลยตอบไปว่า นี่เขาดูโทรทัศน์อยู่ไง พยากรณ์อากาศ ลูกก็เลยตอบว่า อะไรเนี่ย ลองอ่านด้วยตัวเองดูนักเรียน เออ ถามอะไรก็ตอบอย่างนั้น แม่ถามว่าหมิงเทียนใช่ไหม ลูกก็เลยตอบไปว่า หมิงเทียน และคำนี้ล่ะ คุณคุณไหมนักเรียน เรียนไปยัง เออ ถูกต้องครับ หมิงเทียน อิงเทียน และอิงเทียนแปลว่าอะไรนักเรียนดูจากภาพที่สอง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนั่นเอง อ่า แล้วต่อไปล่ะ คำนี้นักเรียนอ่านได้ไหม โยหวี โยหวี โยแปลว่ามี อ่า โยแปลว่ามีนะ แล้วหวีมาจากไหนล่ะ ก็เซี่ยหวีนี่ไง โย อ่า เซี่ยหวี แล้วก็โยหวี อ่า ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเสียงเนาะ โยหวี แปลว่ามีฝนนั่นเอง ลูกก็เลยตอบว่า หมิงเทียน อิงเทียน โยหวี หมิงเทียน อิงเทียน โยหวี หมิงเทียน อิงเทียน โยหวี พรุ่งนี้มีครึ้มฟ้าครึ้มฝน แล้วก็มีฝนนั่นเอง ยากไหมนักเรียน เอาตั้งแต่ต้นเนาะ คนนี้ถามว่า หมิง ไอ้ จัวเทียน เทียนชี่ เจินเหมยยั่ง จัวเทียน เทียนชี่ เจินเหมยยั่ง พรุ่งนี้ ไอ้ เมื่อวานอากาศเป็นอย่างไร คนนี้ก็เลยตอบว่า จัวเทียน เทียนชี่ เหินเห่า จัวเทียน เทียนชี่ เหินเห่า จัวเทียน เทียนชี่ เหินเห่า เมื่อวานอากาศดีมาก คนนี้ถามกับคนนี้ว่า จินเทียน เทียนชี่ เจินเหมยยั่ง จินเทียน เทียนชี่ เจินเหมยยั่ง วันนี้อากาศเป็นอย่างไร คนคนนี้เลยตอบว่า จินเทียน ตัวหวิน กัวเฟิง จินเทียน ตัวหวิน กัวเฟิง วันนี้มีเมฆมาก แล้วก็มีลมแรง คนนี้ถามว่า明天天气怎么样明天天气怎么样พรุ่งนี้อากาศจะเป็นอย่างไร ลูกก็เลยตอบว่า明天阴天有雨明天阴天有雨พรุ่งนี้ทำไม มีเมฆอ่าครึ้มฟ้าครึ้มฝน แล้วก็มีฝนนั่นเอง โอเคนะนักเรียน อ่ะ ทีนี้นี่ โอ้โห เป็นบทความเนื้อความยาวมากเลย เนาะ นักเรียนดูเนาะ อ่ะ ทีนี้วันนี้ก็จะประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูนะ จะให้นักเรียน อ่านคำอ่านบทความนี้เป็นภาษาจีน อ่า เอาแค่ส่วนของสีฟ้านี่นะนักเรียน เอาแค่ส่วนของสีฟ้านี่นะนี่นะครับนักเรียน นักเรียนลองอ่านมาให้ครูฟังหน่อย ส่วนคำแปล คำแปลนะ คุณครูจะเขียนไว้ให้ในใต้คอมเมนต์ เข้าใจไหมครับ นักเรียนก็แค่ไปเอาที่บทความจากใต้คอมเมนต์นะนักเรียน แล้วก็เอาดินสอ เอาดินสอนะนักเรียน เขียนบทความลงไป ส่วนที่ว่างๆก็ได้ หรือจะคัดคำแปลเนี่ยลงใส่สมุดก็ได้ เพื่อให้ไอเนี่ยมันสะอาดเรียบร้อย ถ้านักเรียนคนไหนรักษาความสะอาดเรียบร้อยก็เขียนคำแปลต่างหากลงใส่สมุดหรือกระดาษสมุดดีกว่า อ่ะลงใส่สมุดนะนักเรียนแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ครูดู แต่คำอ่านเนี่ยนักเรียนต้องบันทึกเสียงส่งมาให้เราซื้อฟังนะ ว่าส่วนสีฟ้าทั้งสามแถวเนี้ยนักเรียนน่ะลองคาดเดาพินอินและอ่านได้ว่าอย่างไรบ้าง เออ เนี่ยฝึกการอ่านพินอิน ผิดไม่เป็นไรเลย ผิดไม่เป็นไร นักเรียนไม่ต้องกลัวผิดนะ นักเรียนลองอ่านมาให้เราซื้อฟังหน่อยเนี่ย บทความข้างต้นสามแถวเนี้ย อ่านได้ว่าอย่างไร นักเรียนลองคาดเดาพินอินดูเนาะ อ่านมาเถอะเนาะ เหมือนที่เราซื้ออ่านตรงเนี้ยที่เราเราเราซื้อบอกวันเนี้ยอ่ะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นบทสั้นๆ แต่นี้มันจะเป็นบทยาว วิธีการทำให้นักเรียนดูนะครับ พินอินเนี่ยมันมาถึงตรงลูกน้ำเนาะ นักเรียนก็หยุดประมาณนี้เนาะ เนี่ยความยาวยาวประมาณนี้แล้วนักเรียนก็หยุด โอเคเนาะ แล้วก็ต่อด้วยตรงนี้ อ่ะ ตรงเนี้ยกว่ามันจะมาหยุดมันหยุดตั้งแต่ตรงนี้แน่นักเรียนก็ค่อยๆก็ได้ ค่อยๆ เอาที่เราเข้าปากที่เรามันเข้าคำของเรา อ่ะอาจจะฝึกสักสองตัวหยุดหนึ่งครั้ง แล้วก็มาต่อตรงนี้อีกสักสามครั้ง เออ ก็ได้ เอาแล้วแต่นักเรียนเนาะ เอาทีละท่อน เราซื้อไม่ได้ให้นักเรียนท่อง แต่ให้นักเรียนอ่าน นักเรียนก็ลองฝึกสะกดพินอินในรูปแบบที่มันเป็นบทความนะ โอเคนะครับนักเรียน มันจะได้ทักษะเพิ่มพัฒนาการทักษะการเรียนรู้การอ่านพินอิน ส่วนคำแปลเดี๋ยวครูจะเขียนไว้ให้ว่าแต่ละบทความเนี่ยมันแปลว่าอะไรนะนักเรียน แต่คำอ่านนักเรียนต้องอ่านให้เราซื้อฟังเองนะ แล้วนักเรียนก็เอาดินสอเนี่ยจดก็ได้ว่าอ่าบรรทัดเนี้ยมันแปลว่าอะไร บรรทัดเนี้ยกว่าจะถึงลูกน้ำเนี้ยมันแปลว่าอะไร หมดบรรทัดหมดลูกน้ำนี้มันแปลว่าอะไร หมดลูกน้ำเนี้ยมันแปลว่าอะไร บทลูกน้ำนี้มันแปลว่าอะไร เดี๋ยวคุณครูจะเขียนไว้ให้ นักเรียนก็ใช้ดินสอเขียน หรือว่านักเรียนรักษาความสะอาดหน้าหนังสือของนักเรียน ก็ให้นักเรียนจดต่างหากไว้นะ นักเรียนก็ถ่ายรูปมาให้ครูดู โอเคไหมครับ อ่า ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยตรงไหน เขียนคอมเมนต์ หรือว่าบันทึกเสียงคำถามมาให้เราซื้อฟัง เออ อย่าลืมชื่อเรื่องด้วยนะ ว่าอ่า ชื่อเรื่องมัน อ่า ชื่อเรื่องเนี่ยมันเป็นหนึ่งในหกคำของหน้าเจ็ด เออ ง่ายๆนะเนี่ย ง่ายๆ เออ นักเรียนข้อสงสัยตรงไหน นักเรียนก็ส่งมาให้เราซื้อเนาะ และพยายามส่งงานนะครับ เออ ส่งงาน งานง่ายๆครับ ให้อ่าน ก็นักเรียนก็ลองอ่านพินอินดู ปกตินักเรียนจะอ่านจากคำสั้นๆ อันนี้ลองฝึกยาวๆดูเนาะ อ่ะ ยังไงก็ฝากไว้ มีข้อสงสัยก็ ถามมาซื้อได้นะ ยังไงก็เดี๋ยวซื้อจะทิ้งคำแปลไว้ให้ ว่าแต่ละลูกน้ำแต่ละท่อนแต่ละท่อนเนี่ยมันแปลว่าอะไรบ้าง โอเคนะครับ อ่า วันนี้ก็เพียงแค่นี้ จ้ายเจียน